อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องความจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเลเวลตัวละครของเราให้ถึงเลเวล 90 ก็ได้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าการอัพตัวละครให้ถึงเลเวล 90 เนี่ยมันใช้เงินมอร่าเกือบเกือบ 700,000 และใช้สมุดสีม่วงประมาณ 170 กว่าเล่ม และผลที่ได้ก็คือมันจะเพิ่ม stat ให้กับตัวละครที่ไม่ได้เยอะอะไรมาก มันจะไม่ค่อยคุ้มกับทรัพยากรที่เราแลกไปสักเท่าไหร่ แทบจะเห็นความต่างได้น้อยมากเลย สิ่งที่จำเป็นจริงๆ คือการเลื่อนขั้นตัวละครขั้นสุดท้ายมากกว่า เพราะสิ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวละครจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่พรสวรรค์กับการเติบโตของตัวละครนั้นๆ มากกว่า พรสวรรค์จะช่วยเพิ่มสเกลของความสามารถแต่ละอันให้ดีขึ้น ส่วนการเติบโตของตัวละครก็จะเพิ่ม stat ที่เป็น stat สำคัญของตัวละครนั้นๆ เช่น ฮู่เต๋าจะเพิ่มความแรงคิ เซียงหลิงเพิ่มชำนาญธาตุ ไรเดนเพิ่มฟื้นฟูพลังงาน เป็นต้น อย่างที่เห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพตัวละครให้ถึงเลเวล 90 ก็ได้ ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้บังคับให้พวกคุณห้ามอัพตัวละครให้ถึงเลเวล 90 นะ ถามว่าการอัพตัวละครเลเวลไม่ถึง 90 เนี่ย มันดีกว่าเลเวลตัวละคร 80 ไหม ผมก็ต้องขอตอบว่ามันดีกว่าแน่นอนครับ ตัวละครบางตัวอย่างคุโจซาร่าหรือเบนเน็ตที่ต้องการพลังโจมตีพื้นฐานในการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ก็ถือว่าเลเวล 90 เนี่ยค่อนข้างจำเป็น แต่สิ่งที่จะบอกในคลิปนี้เนี่ยก็คืออะไรคุ้มค่าในการอัพตัวละครมากกว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยถือว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากในการอัพตัวละครให้ถึงเลเวล 90 ซึ่งสายฟรีมีเรซินที่ค่อนข้างน้อยและจำกัด ระบบรีซินเนี่ยเปรียบเสมือนกับเวลาที่เราสามารถซื้อได้ในเกม เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรจงบริหารทรัพยากรและเวลาให้ดีนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย